สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ปี้ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ปะปะกับช่อง Wee Channel วันนี้ผมก็จะปามาดูผึ้งหรือว่าผึ้งนะครับเนาะ ตี้หลานบ่าวได้เลี้ยงเอาไว้นะครับ อันนี้ได้กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้เลี้ยงเดือนเมษาปีแล้ว แล้วมาเข้าคนเดียว
มาเข้าคนเดียวแล้วครับเนาะ
ปีเมษาเนี่ย
ครบปีเมษา
เดี๋ยว
ตอนนี้เขากำลังจะเปิดผ่อครับผม
เพราะว่า
ใครจะโดนจี้ก่อนครับ ใครจะหล่นก่อนครับผม
จี้ครับ เพิ่มนี่นะ แสนลูกแล้วครับ
แสนลูกแล้วครับเนาะ
ครับ
เอาหัวมุดเข้าได้ไหมครับ
ได้ครับ มือซุกก็ได้เลยเนี่ย
ผึ้ง
ได้ เป็นยัง
มันมาอยู่คนเดียวครับ
อันนี้มาอยู่คนเดียว
อ๋อ แต่เขาต้องแป๋งกล่องไว้นะครับเนาะ
แป๋งไว้อะ เดี๋ยวมันถึงมาอยู่นะ สุดยอดเลยนะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำกับหลานนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
เพื่อจะมาพาเพื่อนๆ มาดูผึ้งนะครับเนาะ แต่ผมจะพูดภาษาบ้านผมนะครับเนาะ
ตี้มันขนเกสรมาใส่นี่ สีเหลืองๆ นะ ตี้ขามันนะ
อันนี้เกสรเหรอครับ ที่มาเนี่ยครับ
เกสรตี้มันไปเอาตี้ดอกมา
อ๋อ
น่ะ มันจะเอาเข้ามาไว้ในฮังมันนะ
นี่ครับผม แต่ผมว่ารู้สึกว่าผมอยู่ตังหลังกล้องนี่ต๋าผมบวมๆ แล้วครับ
<laughs> จี้ครับ จี้แน่นอน น้ำผึ้งแท้ 100% ครับนี่นะ นี่ เดี๋ยวเดือนเมษาผมจะเอาน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปสำรองครับ
เดือนเมษานะครับผม ใครอยากได้น้ำผึ้งนะครับเนาะ
ครับ
มาเม้นในคอมเมนต์นี้ได้ครับผม ขวดละเท่าใดครับ ขวดเท่าใดครับ
250 ครับ
ขวด 250 ครับผม ซื้อหนึ่งขวดแถมหนึ่งขวดครับผม แถมขวดท่านแถมเป็นขวดเปล่านะครับผม บ่มีตังในครับ
รับประกันเลยครับ ยินดีคืนเงินถ้าเป็นของปลอมนะ
นี่ครับผม หลานบ่าวครับ วันนี้ก็ได้มารีวิวหื้อนะครับเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าฝูงบินต่ำครับผม มันบินบ่สูงครับ
ผึ้งโก๋นครับ ผึ้งโก๋น
เขาเรียกว่าผึ้งโก๋นนะครับเนาะ
ครับ
มันมีอย่างยากกันครับผม เปิดฝามาผ่อผึ้งครับ อันนี้ต๋าบวมสองแก่นแล้วครับ นะครับ ใครสนใจนะครับผม น้ำผึ้งนะครับเนาะ เดือนเมษานะครับเนาะ ก็มาเม้นได้ที่ใต้คลิปนะครับเนาะ แล้วก็อยากได้กี่ขวดก็บอกกันนะครับเนาะ เดือนเมษาครับผม มันจะมีฮังเดียวครับ มันจะมีรังเดียวนะครับเนาะ มีหลายรังอยู่ครับ ที่จะเปิดเดือนเมษานี่ครับเนาะ
ประมาณ 50 รังอะ
ประมาณ 50 รังครับผม ตัดศูนย์ลงไปตัวครับ เหลือห้ารังครับผม <laughs> เล่นนะครับ มีประมาณ 50 รังนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ ถ่ายใกล้ๆ เลยครับ มือผมบวมแล้วครับ นี่ครับผม
สุดยอดครับฮังนี้
สุดยอดครับ ฮังนี้ครับผม ไม่เห็นแมงสาบครับ แมงสาบอย่างพูดครับ ไปครับ <coughs> นี่ครับ ถ่ายใกล้ๆ เลยครับ เข้าไปใกล้ๆ มาเลยครับ ดูครับผม อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงนะครับเนาะ ผึ้งเลี้ยงมันจะบ่ดุครับ
ผึ้งป่า
ผึ้งป่านะครับเนาะ
ผึ้งป่าแต่เฮาเลี้ยง
ผึ้งป่าแต่เฮาเลี้ยง นี่ครับ
เป็นบ้านเจ้ามันได้นะ
นี่เป็นบ้านเจ้าครับผม คืน 150 ครับ นี่แหละครับ
ถึงเวลาเอาค่าเจ้าแล้ว
ถึงเวลาเดือนเมษาครับ จะเอาค่าเจ้าไว้แล้วครับผม มาอยู่เมินแล้วครับ
รอเก็บค่าเจ้าอย่างเดียวเลยนะ
รอเก็บค่าเจ้าครับ เป็นขวดครับผม ขวด 250 ครับผม มาอยู่เมินครับ อาศัยอยู่บ่ได้ บ่ได้ครับผม
ต้องมีค่าเจ้า
เกสรก็เอาจากเนี้ยครับ เกสรก็เอาจากต้นเนี้ยครับ เนี่ย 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 ตี้ลำไย ตี้ลำไยบ่าหน่วยก็ยอดต้น ตี้ลำไยบ่าหน่วยก็ยอดไอ้เนี้ยครับผม
สุดยอดครับ
ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Wee Channel นะครับเนาะ แหมน้อยหนึ่งก็หลานบ่าวครับ จะมีช่องนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมจะฝากไว้นะครับเนาะ ที่ใต้คลิปนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยครับผมที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณ